สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับที่ร้านมารวยเคหะภัณฑ์เช่นเดิมนะครับผม มาพบกับ item ชิ้นแรกกันเลยนะครับต้องบอกว่า item ชิ้นนี้นะครับผมถูกใจเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าร้านมารวยเคหะภัณฑ์ของเรานะครับติดกับถนนใหญ่นะครับฝุ่นเยอะมากครับผมปัดก็ไม่ไหวครับผมเลยจัดการด้วยเจ้าเครื่องนี้ครับผมเป็นเครื่องเป่าลมอเนกประสงค์นะครับ CB 001 นะครับผมเครื่องนี้ใช้งานง่ายนะครับเพียงแค่ต่อท่อลมด้านหน้านะครับ และเสียบแบตนะครับผมแค่นี้ก็สามารถใช้งานเครื่องได้แล้วนะครับและเครื่องสามารถปรับแรงลมได้ถึง3ระดับนะครับผมเครื่องนี้ใช้งานง่ายครับแต่ว่าใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะครับผมเห็นเครื่องเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับสามารถสร้างแรงลมได้ถึง 3.6 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีเลยนะครับและเครื่องยังมาพร้อมกับแบตลิเธียมไอออนขนาด 20 โวลต์นะครับ 2,000 มิลลิแอมป์ครับผม 1 ลูกนะครับ สำหรับฝุ่นที่ดูดเข้ามานะครับผมเจ้าเครื่องตัวนี้ก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับเราสามารถถอดนะครับผม แล้วก็เอาไปทิ้งในถังขยะได้ครับเพียงแค่เปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เททิ้งได้เลยครับผมหากท่านใดนะครับสนใจที่จะเอาเจ้าเครื่องนี้ไปช่วยทำความสะอาดที่บ้านนะครับหรือว่าออฟฟิศนะครับหรือเป่าฝุ่นดูดฝุ่นในรถนะครับ ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ 1,970 บาทนะครับย้ำนะครับ 1,970 บาทหากท่านใดสนใจนะครับสามารถมาเจอกับสินค้าตัวจริงนะครับมาสัมผัสสินค้าตัวจริงได้ที่ร้านมารวยเคหะภัณฑ์นะครับหรือ inbox มาสอบถามได้นะครับ หรือถ้าไม่สะดวกพิมพ์นะครับสามารถโทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับผม